ถึงพระพุทธสูงสุดด้วยปัญญา ถึงพระธรรมมนตราท่องสวดคล่อง ถึงพระสงฆ์ฆ่าหมดพ้นจำจอง การบวชต้องครองครบถ้วนผ้าไตร
หัวข้อเรื่องการเข้าถึงพระรัตนตรัยโดยอาศัยวิปัสสนาญาณ ครั้งนี้กระผมมีแนวคิดจะนำหัวข้อเรื่องผลสัมฤทธิ์ของการฟังและการพูด นำมาสร้างความเข้าใจถูก3ขั้นตอนด้วยกันนั่นก็คือเรื่องของเหตุผลและกำไรที่จะต้องปรากฏเกิดขึ้นกับพุทธังสรณังคัจฉามิ หรือว่าข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเป็นสรณะ กระผมจะนำมาเรียนให้ทราบว่าธัมมังสรณังคัจฉามิหมายถึงข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นสรณะ ส่วนนี้คือเรื่องของผลสัมฤทธิ์ของการรับฟังและการพูด แล้วในที่สุดขั้นตอนของกำไรหมายเลข3จึงเป็นเรื่องของสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นสรณะ 3ขั้นตอนทั้งหมดที่ตรงนี้จะต้องมีขั้นตอนของทุติยัมปิอันหมายถึงแม้ครั้งที่สอง รวมทั้งเรื่องของแม้ครั้งที่สามตติยัมปิเป็นเรื่องเกี่ยวกับคาถาของการอุปสมบทโดยวิธีการเข้าถึงไตรสรณคมจำนวน3ก็คือการเข้าถึงพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์ โดยส่วนตัวของกระผมขออนุญาตทำความเข้าใจเกี่ยวกับภาษาไทยแล้วก็ภาษาบาลี ความหมายของพุทธังสรณังคัจฉามิในที่นี้ ถ้าจุดเริ่มต้นของมิที่ตรงนี้หมายถึงวิภัตติอันเป็นการแสดงปฐมบุรุษแล้วก็เป็นเอกพจน์หมายถึงคำสรรพนามที่แปลว่าข้าพเจ้าฉันเรากูอัว แล้วอัจฉะที่ตรงนี้มีความหมายเป็นเรื่องของธาตุ สามารถทำเป็นคำกริยาอาขยาตได้ว่าอัจฉติตรงกับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษว่า to be หรือว่า to be have ตรงกับคำศัพท์ในภาษาไทยก็คือเป็นอยู่หรือว่าประพฤติอยู่ ส่วนคาที่ตรงนี้ถ้าเป็นศัพท์หมายถึงว่าไปหรือว่าเคลื่อนไป ถ้าเป็นอดีตกาลจะใช้คำว่าอาคาครับ อีกส่วนหนึ่งของคำว่าคาในที่นี้หมายถึงคาธาตุตรงกับคำกริยาอาขยาตก็คือคายติหมายถึงเปล่งเสียงสวดหรือว่าสาธยายหรือว่าขับร้อง เพราะฉะนั้นความหมายของคัจฉามิที่ตรงนี้โดยส่วนตัวของกระผมจึงแปลว่าข้าพเจ้าย่อมประพฤติอยู่ด้วยการเปล่งเสียงสวด เปล่งเสียงสวดก็คือคาธาตุที่ตรงนี้ ย่อมประพฤติอยู่ก็คืออัจฉธาตุที่ตรงนี้ แล้วข้าพเจ้าที่ตรงนี้คือคำว่ามิวิภัตติที่นี่ครับ ถัดมาตามความหมายของสรณังในที่นี้คือเรื่องของอังที่เป็นทุติยาวิภัตติหรือว่าเป็นกรรมการกะหมายถึงว่าเป็นกรรมของประโยค อันที่ตรงนี้หมายถึงอันธาตุทำเป็นคำกริยาอาขยาตได้ว่าอนัตติ ตรงกับคำภาษาอังกฤษก็คือ to recite หรือว่า to state แปลเป็นไทยได้ว่าเปล่งเสียงสวดหรือว่าสาธยาย ส่วนสอนธาตุที่ตรงนี้ทำเป็นคำกริยาอาขยาตได้ว่าสระติ ตรงกับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษก็คือ to remember แปลเป็นไทยได้ว่าระลึกถึงจำได้ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของสระครับ เพราะฉะนั้นความหมายของสรณังที่ตรงนี้โดยส่วนตัวของกระผมจึงแปลว่า ซึ่งเป็นการสวดที่ยังจำได้อยู่ จำได้ในที่นี้คือสอนธาตุ ส่วนเป็นการสวดที่ตรงนี้หมายถึงเรื่องของอันธาตุ แล้วอังที่ตรงนี้ก็คือเรื่องของอายตนะนิบาตที่ซึ่งอัน ส่วนคำศัพท์ของพุทธังในที่นี้อังหมายถึงเรื่องของนิคหิตปัจจัยหรือว่าทุติยาวิภัตติหรือว่าเรื่องของกรรมการกะ พุทธที่ตรงนี้หมายถึงเรื่องของพุทธธาตุ ถ้าทำเป็นคำกริยาอาขยาตก็คือพุชติ ตรงกับคำ infinitive ก็คือ to understand สามารถจะแปลเป็นไทยได้ว่าเข้าใจตลอดหรือว่ารู้อย่างแจ่มแจ้ง พุทธังในที่นี้กระผมจึงแปลส่วนตัวว่าหมายถึงอันข้าพเจ้าเข้าใจดีแล้ว เข้าใจแจ่มแจ้งแล้วหรือว่าแทงตลอดแล้ว จะมีความหมายไม่สอดคล้องกับข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะครับ แล้วในเมื่อพยัญชนะของพุทธังผ่านไปถ้ากระผมจะสร้างความเข้าใจในพยัญชนะของธัมมังดูบ้าง ที่ตรงนี้ตามตำราบอกว่าข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเจ้าเป็นสรณะ โดยพยัญชนะของอังแล้วหมายถึงทุติยาวิภัตติหรือว่ากรรมการกะ ส่วนมะมอม้าในที่นี้คือเรื่องของธาตุทำเป็นคำกริยาอาขยาตได้ว่ามติ ตรงกับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษก็คือ to mind ตรงกับภาษาไทยก็คือความเห็นหรือว่าความคิด ส่วนธรรมที่ตรงนี้ก็เป็นธรรมธาตุทำเป็นคำกริยาอาขยาตได้ว่าธรรมติ ตรงกับคำ infinitive ในภาษาอังกฤษก็คือ to sound แปลเป็นไทยแปลว่าเป่าลมปากหรือแปลว่าเปล่งเสียงศัพท์ เพราะฉะนั้นความหมายของธัมมังจึงต้องเปลี่ยนจากพุทธังให้กลายเป็นเรื่องซึ่งความเห็นในการเปล่งเสียงศัพท์ เปล่งเสียงศัพท์ในที่นี้คือเรื่องของธรรมธาตุ ความเห็นหรือว่าความคิดในที่นี้คือเรื่องของมอธาตุ ซึ่งในที่นี้คือแสดงกรรมของประโยคอันได้แก่อายตนะนิบาตที่ซึ่งอันครับ ในเมื่อมีพยัญชนะของธัมมังแล้วกระผมขออนุญาตสร้างความเข้าใจในพยัญชนะของสังฆังดูบ้าง ซึ่งจากตำราแปลว่าข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เจ้าเป็นสรณะ ความหมายของคะที่ตรงนี้หมายถึงธาตุนะครับ สามารถทำเป็นคำกริยาอาขยาตหรือว่าคำนามก็ได้เหมือนกันคือคาเตติ ตรงกับคำศัพท์ infinitive ในภาษาอังกฤษก็คือ to kill แปลเป็นไทยได้ว่าฆ่าประหารหรือว่าทำลาย ส่วนสังในที่นี้มีความหมายเป็นอุปสรรคตรงกับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษก็คือ same แปลเป็นไทยได้ว่าเดียวกันหรือว่าเหมือนกันหรือว่าพร้อมกัน เพราะฉะนั้นโดยพยัญชนะของสังฆังจึงต้องเปลี่ยนจากธัมมังให้กลายเป็นว่าซึ่งการประหารเหมือนกันหมดทุกท่าน ตามความหมายของพยัญชนะสังฆังสรณังคัจฉามิ เป็นการเข้าถึงได้โดยวิธีสร้างสมาธิให้ปรากฏเกิดขึ้นกับพระสงฆ์ การประหารทั้งหมดเรียกว่าเป็นการประหารกิเลสหรือว่าเป็นการประหารอาสวะ พระขีณาสวะจะต้องมีสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอย่างต่อเนื่องและตลอดเวลา ส่วนพยัญชนะของข้าพเจ้าขอถึงพระสัทธรรมคำสอน ซึ่งตามมุมมองของการแปลโดยพยัญชนะแล้วคำว่าธัมมังในที่นี้ หมายถึงว่าข้าพเจ้าย่อมประพฤติอยู่ด้วยการเปล่งเสียงสวดซึ่งเป็นการสวดที่ยังจำได้อยู่ ซึ่งความเห็นในการเปล่งเสียงศัพท์ ก็คือจำได้เรื่องความเห็นหรือความคิดในการเปล่งเสียงศัพท์ครับ จะต้องมาปรากฏกับพยัญชนะของธัมมังสรณังคัจฉามิ เป็นวิธีการเข้าถึงได้ด้วยวิธีสร้างศีลให้ครบ3ข้อ นี้คือบ่อเกิดของผลสัมฤทธิ์ของการฟังและการพูด สร้างความเข้าใจถูกกับสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตและสัมมาอาชีโวรวมทั้งมีความเข้าใจถูกเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ว่าโดยพยัญชนะของพุทธังแล้วกระผมแปลส่วนตัวว่าหมายถึงอันข้าพเจ้าเข้าใจดีแล้วตามความหมายของพยัญชนะพุทธังสรณังคัจฉามิ ซึ่งสามารถจะเข้าถึงได้โดยวิธีสร้างสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปโปให้ปรากฏเกิดขึ้นในพระปัญญาธิคุณขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ทั้งหมดนี้คือภาพรวมที่กระผมนำหัวข้อเรื่องการกล่าวถึงคาถาอุปสมบทโดยการเข้าถึงไตรสรณคม ให้มาปรากฏ3ขั้นตอนด้วยกัน 1 2 3 รวมทั้งทุติยัมปิและตติยัมปิ เป็นการเข้าถึงได้โดยวิธีสร้างวิปัสสนาญาณ ทุกท่านสามารถจะเข้าถึงได้ด้วยการสร้างความเข้าใจในบทพยัญชนะของพระบาลีไวยากรณ์ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นการกล่าวถึงการสร้างวิปัสสนาญาณเพื่อก่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ของการฟังและการพูด ด้วยการสร้างความเข้าใจถูกในสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตและสัมมาอาชีโวขอรับ